เคล็ดลับการปิดการขายอย่างมืออาชีพ เพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ การปิดการขายเป็นขั้นตอนสำคัญในกระบวนการขายที่มีผลต่อความสำเร็จของธุรกิจคุณเป็นอย่างมาก เราจะแนะนำเทคนิคและเคล็ดลับการปิดการขายอย่างมืออาชีพ ที่จะช่วยให้คุณสร้างความประทับใจและความเชื่อมั่นในลูกค้าของคุณ เตรียมความพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับใช้เพื่อเพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ หนึ่ง การเตรียมตัวก่อนการปิดการขาย ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ขั้นตอนการปิดการขาย ควรเตรียมตัวให้พร้อมด้วยข้อมูลสำคัญ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณ รู้จักลูกค้าของคุณให้มากขึ้น เพื่อที่คุณจะสามารถปรับการขายให้ตรงกับความต้องการ และความคาดหวังของลูกค้าได้อย่างตรงจุด สอง การสร้างความสนใจและความประทับใจ เทคนิคสำคัญในการปิดการขายคือการสร้างความสนใจและความประทับใจให้กับลูกค้า โดยการนำเสนอข้อมูลอย่างชัดเจน และน่าสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณ เน้นไปที่ประโยชน์และคุณค่าที่ลูกค้าจะได้รับ เพื่อชักชวนให้เข้าใจว่าสิ่งที่คุณขายมีความสำคัญต่อลูกค้าของคุณอย่างไร การสร้างความเชื่อมั่น การปิดการขายอย่างมืออาชีพ เกี่ยวข้องกับการสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดกับลูกค้า ว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณจะเป็นประโยชน์และตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างไร ใช้ข้อมูลและข้อเสนอที่มีเนื้อหาอ้างอิง เพื่อประกอบการสนับสนุนคำอธิบาย และแสดงให้เห็นว่าคุณเข้าใจความต้องการของลูกค้า สี่ การวิเคราะห์และจัดการข้อขัดแย้ง เมื่อคุณได้นำเสนอข้อมูลและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้าแล้ว อาจจะเกิดข้อขัดแย้ง หรือคำถามจากลูกค้าของคุณ ส่วนสำคัญของการปิดการขายคือการรับมือกับข้อขัดแย้งอย่างมืออาชีพ แก้ไขปัญหาและให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้ลูกค้ารับรู้และเข้าใจอย่างถูกต้อง ห้า การสรุปและเริ่มต้นขั้นตอนถัดไป ในขั้นสุดท้ายของการปิดการขาย อย่าลืมสรุปสิ่งที่คุณได้นำเสนอและแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับขั้นตอนถัดไป เช่น การออกใบเสนอราคา การโอนเงินชำระเงิน หรือขั้นตอนการส่งมอบผลิตภัณฑ์สินค้าหรือบริการของคุณให้กับลูกค้า สรุป เคล็ดลับการปิดการขายอย่างมืออาชีพ เพิ่มยอดขายให้ธุรกิจของคุณ การปิดการขายอย่างมืออาชีพ เป็นก้าวสำคัญในการสร้างความสำเร็จในการขาย ด้วยเทคนิคและเคล็ดลับที่ถูกนำเสนอนี้ คุณสามารถสร้างความประทับใจ และความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ เตรียมความพร้อมและเรียนรู้เทคนิคเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปิดการขายของคุณ เพิ่มยอดขาย และสร้างความสำเร็จในธุรกิจของคุณอย่างยั่งยืน ขอบคุณครับ